ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
คนเป็นแม่ส่งต่อความเก่งอย่างไรให้ลูกมีชีวิตปัง
อยากรู้ต้องติดตามในเทปนี้นะคะ
แม่โยฮะต้องสตรองเบอร์ไหนถึงเลี้ยงลูกสาวคนนี้ให้ชีวิตปังได้ฮะ
ว่า ความสตรองเนี่ยเราอะมีอยู่แล้วเราเป็นคนเข้มแข็งมาก
ซุปเปอร์มัมคนนี้เก่งจนลูกยอมใจเบอร์ไหน
เต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้1 ล้าน
เคยคิดไหมคะว่าอุ้ยลูกเนี่ยคือเหมือนเราเป๊ะเลยอย่างเงี้ย
ทำไมรู้ว่าคิดอ่ะ
แม่พูดกับทุกคน
ผมไม่อยากจะยอมรับอะเนาะ เชื่อหรือไม่ถ้าแม่จะลืมเก่งขนาดนี้ขวัญจะพาแม่ไปหาหมออัลไซเมอร์แล้วนะ เชื่อ นี่เรารู้ใช่ไหมว่าวันนี้เรามาทำอะไร
เชื่อหรือไม่รุ่นนี้แม่ยังฮอตไม่เลิกมีหนุ่มทักแชทมาจีบแต่ปิดเป็นความลับ
ไม่เชื่อ เพราะว่า เขาไม่น่าจะแชทได้
ทำไมอ่ะ
แม่คะจริงๆแล้วแม่แอบคุยอะไรบ้างไหม
ไม่มีอะรำคาญ
เคยหรือไม่เคยเป็นแม่ลูกคู่สีที่กล้าแสดงออกโตแค่ไหนก็ไม่อายที่จะแสดงความรัก
คือเราอาจจะรู้สึกว่าแม่เนี่ยทำไมรักเรารัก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 เช่นแบบพอเจอใครเขาก็ต้องบอกว่าเนี่ยนั่นลูกสมมติใครบอกลูกเก่งเหมือนแม่คือเขาเรารู้ว่าเขาภูมิใจเขาแบบคือมันอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แบบกอดปุ๊บถึงแสดงหลังจากนั้นไม่มันก็เลยเป็นบ้านที่เป็นแบบนี้
ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาจะถามทุกวันเลย ว่ารักเขาไหมรักเขาไหมรักเขาไหมเราต้องตอบเขาทุกวันเลยแล้วการกระทำของเราที่แสดงออกต่อมาก็คือก็ให้เขาเห็นว่าเราก็รักเขาอยู่
ถ้าไม่มีแม่เราจะเป็นคนแบบไม่มีแรงบันดาลใจใดๆแต่พอมีแม่ปุ๊บเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกคนเดียวเราต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพราะว่า เราเป็นคนเดียวอะที่แบบจะทำสิ่งเหล่านั้นให้แม่เราได้
ภูมิใจว่าเขาตั้งใจทำงานไอ้ความตั้งใจเนี่ยเหมือนเราอ่ะเขาจะมีเหตุผลอะไรของเขาตลอดเวลาแล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาดีทุกครั้ง
ที่รัก เสือสิงห์กระทิงแซ่บ